จ้าจ้าสิซื้ออยู่
ซื้ออหย่าง
เกือบ
เกิดงามใช้ประโยชน์บ่ได้
ซื้อบัตร ซื้อตั๋ว
หัวมันอัน
ขึ้นเรือไปเกาะลันตา
ไปเหยียบเหล็กแหมเหยียบเศษเหล็กแหมแล้วเหล็กมันทางอยู่ข้างในมันดึงบ่ออก
รถ แปดสิบ คนนั่งคนผู้โดยสารคนละสิบบาท
หนึ่งร้อยบาท ผู้สูงอายุว่าเอา เป็นผู้สูงอายุแล้วบ่ อ่ะกินเลยกินเลย
ยิ่งหน้าตาเลย
เอ้าบัดเบิ่งจังสี่เพิ่นคือบ่ว่าฉันเป็นผู้เฒ่าวะเฮ้ย บัดยามสิใช้งานแหม บัดยามบ่ใช้งานคือว่าฉันเป็นผู้เฒ่าดีแท้ เหมือนนาย
ไป ซื้อตั๋วเสร็จเรียบร้อยครับ
อ๋อไป ชอบตัวลุง
ก็หันมาเออซื้อตั๋วเสร็จเรียบร้อย รถแปดสิบบาท คนผู้ละสิบบาท
นั่นไง
ผู้สูงอายุเปล่า
เด็กมาเอา
เด็กไม่เอา
โอ้ทั้งรถน้ำมัน
รถน่ะแปดสิบคันละแปดสิบ คน
ตอนนี้เราก็ยังจะเดินทางข้ามเกาะนะครับ
คนขับบ่นับสูงอายุบ่เอาเด็กน้อยบ่
ทางข้ามเกาะไปเกาะลันตรา
ข้ามสะพานนะครับ
เมื่อกี้เขามากินนั่นเลย
ในปุ่นกับสิมีเด้อ
หลายมาแล้วโอ้
จะเมื่อคืนที่เอาเขามาเนี่ย
นี่ก็ห่วงจะกินข้าวเนาะ
ขายให้อยู่ตัวสาวอยู่
ทำสอบใบขับขี่ด้วยนี่
อันนี้เขาช่องกำลัง สิขึ้นเรือครับ
ใช่ละบัตร
ขามสะพาน มีได้ได้
อืมขามเรือบ่
น้ำเรือดิ
นี่ดีกว่าต้นบะขามไม่มี
มันคือว่ามีสะพานเชื่อม
คือว่า ขามสะพาน
ก็นี่ละเรือเนี่ยสะพานเชื่อมนี่คุณนี่
มีสะพานเชื่อมไปถึงนู่นเลย
ตอนนี้กำลังสิขึ้นเรือเลยครับ เรือเรือโปะไง
ขั้นที่มุ่งแม่มายืนมองหันมีสองขั้นเจ้าก็ไป ว่าขั้นไหนมา อันนี้ก็จะรวมกันบนนี่หลายขั้นบ่หลายขั้นเลยสิรวมกันอยู่
น่าจะคิ้วไผคิ้วมัน
ที่มีที่ไหน
คนต้องลง
ว้าตรง
ต้องไปถ่ายรูป
วันนี้มอเตอร์ไซค์ก็ไป
โอ้แน่นอนเด้อวะ ว่าสี่มื้อพุ่นล่ะซั่วสิฮอดบ้าน
จำกันก็เฮาไปอั่น
เออ
อยุธยาล่ะมื้อ
มาแล้ว
อุ้ยพุ่นน่ะหลายเกาะ
พุ่นเห็นบ่คนขับเรือเห็นบ่
ลุงทายมาทางล่างได้ไหมเออทายมาทางข้างพี่เพจพุ่นน่ะเบิ่งเกาะ
คนขับเรือบ่ครับ
เอาหยัง
เบิ่งเกาะครับเกาะ
มันก็บ่ให้หมู่กินเนาะ
โอ้ยมอเตอร์ไซค์
ผู้ใดโทรมาวะ
มอไซค์ก็ข้ามได้เด้อครับนี่ครับข้ามไปเฮ็ดงานข้ามไปเที่ยว กลุ่มบิ๊กไบค์กลุ่ม มอเตอร์ไบค์กลุ่มทริปก็ไปได้เด้อครับนี่ครับ
นะ